ประเทศไทยกันต่อเลยนะคะ ช่วงนี้เราจะจับตาเรื่องอะไรดีคะ
ก็ไปดูเรื่องของอะไรควันหลงหน่อย
จากตึกถล่มเหรอคะ
ใช่
อ๋อมันวานนี้มันมีข่าวว่าบริษัทจีนไม่ยอมรับผลตรวจจากสถาบันเหล็ก
จริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเดี๋ยวต้องมาตรวจสอบเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะคะ
นะฮะ
คุยกับคุณอรรถวิทย์สุวรรณภักดีนะคะ ประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดรอรรถวิทย์ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่สำราญสวัสดีคุณหมิวครับ
ครับเมื่อวานคุณอรรถวิทย์ได้ไปไหมครับที่ระยอง
เอ่อผมไม่ได้ไปครับ ผมอยู่ซีกฝั่งดูส่วนกลางดูเรื่องกฎหมายให้ครอบคลุมรอบคอบครับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อที่ไปเป็นทีมสุดซอยนะ
อ๋อครับ ทีมสุดซอยของคุณโอคุณทิติพัฒน์
ครับ
นะฮะ
ครับ
สรุปแล้วนี่นาทีนี้ตกผลึกเป็นข้อข้อยังไงบ้างครับเรื่องของเหล็ก ซึ่งมันเป็นเป็นปัญหาใหญ่มากตอนนี้นาทีนี้คุณอรรถวิทย์
ก็เรียนอย่างนี้ครับคือว่า ตอนที่ท่านตรีเข้ามาเนี่ยตอนที่พวกเราเข้ามาในกระทรวงอุตสาหกรรมเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วเนี่ยเราก็วางแผนไว้สองเรื่องคือเรื่องสิ่งแวดล้อมกับเรื่องสองคือเรื่องการทุ่มตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปดูว่าอะไรที่เกิดการทุ่มตลาดแล้วมันถูกเกินจริงแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานนะครับก็มีการปิดโรงงานโดยเฉพาะโรงเหล็กเนี่ยปิดไปเจ็ดโรงอะนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วหนึ่งในโรงนั้นที่ปิดคือโรงที่ไปตรวจเมื่อวาน
ค่ะ
สกาย
นะ
ว่ากันตรงๆ
ซินเคอร์หยวน
S S ซินเคอร์หยวนนะครับตัวย่อก็คือ เอส วาย เคครับ
ค่ะ
ก็ไปก็ปิดไปเรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่า พอท่านตรีไปดูหน้างานที่ตึกสตงถล่มเนี่ยท่านตรีถึงบอกท่านถึงผงะเพราะว่ามันเห็นมันเห็นอยู่แล้วเหล็กมันคือ เอส วาย เค
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เข้าไปตรวจตามเก็บตัวอย่างแล้วก็เข้าไปตรวจไปเช็คนะครับก็พบว่ามันก็เจอแจ็คพอตนั่นแหละมันมันคือมันหนังมันไม่ได้มันไม่ได้คลาดเคลื่อนเนี่ยพี่พี่พี่สำราญเพราะว่า
ครับ ครับ
เราไปเช็คก่อนหน้านี้แล้วปิดไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วพอเจอเนี่ย
มันก็ไม่ได้มาตรฐาน
มันมันก็มันก็ไปตรวจพอไปตรวจปุ๊บเนี่ยก็เจอว่าชุดเหล็กที่มีปัญหานี่คือเหล็กเบอร์ยี่สิบเบอร์สามสอง
ค่ะ
ใช่
ซึ่งไอ้เบอร์ยี่สิบกับเบอร์สามสองเนี่ยมันคือเหล็กที่ใช้ในการทำเสา
อืม
นะครับพอไปตรวจ
ครับ
sampling มายี่สิบ สามสองมีปัญหาก็ ก็ต้องดำเนินคดีกันไปเดี๋ยวก็ต้องมีการดำเนินคดี ดี เอส ไอ ก็เป็นคดีพิเศษแล้วก็ว่ากันไปเรื่องคดีที่ทำให้เกิดผู้ผู้เสียหายที่เสียชีวิต
ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
แต่ประเด็นของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย อำนาจในมือมันคือเรื่องของสมออำนาจของมาตรฐาน
ครับ
เมื่อวานเนี่ยก็ส่งพี่โอทิติพัฒน์เนี่ยเข้าไปเพื่อบอกให้ไปเก็บและไปคุยกับเขาขอข้อมูลมาขอเอกสารมาเพิ่มคือเขาต้องส่งข้อมูลให้กระทรวงเนี่ยในหกสามตอนที่ตึกสตงมันเริ่มสร้างที่ไอ้เหล็กชุดนี้มันออกเนี่ยมันไปที่ไหน
ครับ อืม
คือคือถ้ามันไปที่ไหนเราต้องตามไปบอกว่าที่นั่นเนี่ยมันเอาเหล็กชุดนี้ไปนะ
อืม
คือคือพี่พี่ผมท่านประชาชนพี่น้องประชาชนอย่าตกใจนะเพราะว่าอย่าลืมว่าตึกวิบัติเนี่ยมันมีแค่ตึกเดียวมันไม่มีตึกอื่นวิบัติมันไม่มีตึก
ครับ อืม
ใช่
ไหนถล่ม
อืมอืม
ค่ะ
แล้วต้องถือว่าตึกที่มันใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันได้ แต่ว่ามาตรการในการเสริมความแกร่งของตึกนั้นเนี่ย
อ่า
มันต้องรีบออกโดยวิศวกรที่เป็นคนรับรองใช่ไหมพี่
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราได้มาข้อมูลว่าไอ้เหล็กปีหกสามคุณขายผ่านเอเย่นไปเอเย่นส่งต่อที่ไหนเนี่ย
อืม
เราจะได้บอกได้ว่าเฮ้ยไอ้ล็อตนี้ออกจากเตาตัวนี้มันไปตึกนี้นะมันไปตึกนี้นะแล้วคุณก็จะได้ไปทำการให้วิศวคุณวิศวกรคุณเสริมแรงเสียเพราะตึกมันยังไม่ได้พังมันยังไม่ได้
อ๋อ อ่า อืม
ล่มไปนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ท่านก็จะเห็นว่าตอนขณะนี้บางตึกเริ่มมีการซ่อมแซมนะครับบางรูปที่เห็นใน ในโซเชียลมีเดียเห็นไหมที่ เสาหลักเมนหลักเลยเห็นเหล็กข้างในเลย
ใช่ใช่
ค่ะ
มันก็มีกระบวนการทางวิศวกรรมศาสตร์ที่จะไปซ่อมมันให้อยู่สภาวะกลับมาแข็งแกร่งได้เขาเรียกเป็นการเสริมแกร่ง
อืม อ่า
ครับก็ การพวกนี้ที่สำราญคือสิ่งที่เราต้องออกมาให้เร็วที่สุดเพราะเพราะว่าต้องต้องเขาเรียกอะไรต้องตามไปแก้ไขปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า
จะตามไปดู อืม ปริมาณคงเยอะเหมือนกันนะคุณอรรถวิทย์ นะ
อะไรนะฮะ
ปริมาณคงเยอะเหมือนกันนะปีหกสามหกสี่
ก็ต้องก็ต้องก็ต้องดูพี่ก็ต้องแจ้งหมดเพราะว่า
โอ้
จริงๆแล้วทางวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยมันจะมีเรื่อง retrofit อาคารเรื่อง rehabilitation เรื่องการเสริมกำลัง คือเรา ตึกมันไม่ได้พังแต่มันต้องเสริมกำลังถ้ามันมีพวกนี้อยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องแยกสองหน่วยต้องแยกวิธีคิดสองสองหมวด
อ่า ฮะ
คราวนี้ไอ้โรงงานมันจะส่งให้เราช้าไม่ได้นะเพราะว่าเพราะว่าถ้ามันยึกยักส่งช้าเนี่ยมันกระทบกระเทือนต่อในอนาคตเราไม่รู้ว่า after shock มีไหม
ค่ะ
หรือมันจะเกิดอีกไหมในอนาคตแล้วความคืออย่าลืมว่า
ครับ
คนเขาต้องมั่นใจว่าตึกเขาคอนโดเขามันไม่ไม่มีปัญหานะเพราะฉะนั้นไอ้เหล็กตัวไหนที่มีปัญหาเราต้องแจ้งให้ได้ว่ามันไปที่ไหนไง
ตอนนี้เหล็กเนี่ยเหล็กเนี่ยคือเราอายัดแล้วห้ามเคลื่อนย้ายไอ้ที่ทำถลุงเหล็กหรืออะไรเผาเหล็กอะไรก็ห้ามทำโดยเด็ดขาดใช่ไหมจนกว่าจุดจุด
ที่สำราญอันนี้คือสิ่งที่ ใช่ใช่
อืม
เอ๊ะ ตามข่าว
เราห้ามตั้งแต่เราห้ามตั้งแต่ ไอ้โรงเนี่ยห้ามมันมาตั้งแต่เข้าใจว่ามาตั้งแต่ธันวาละ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ห้ามมาตั้งแต่ธันวาละแล้วก็
อืม
แต่อย่าลืมว่าไอ้ตึกที่ถล่มตอนนี้มันเป็นเหล็กปีหกหกสามอ่ะ
ใช่ใช่
อ
เพราะฉะนั้นผมก็ต้อง
อืม
า
รอกลับไปที่ล็อกปีหกสามเพื่อ report กลับมาให้ประชาชนทราบว่าเฮ้ยมันมีเหล็กอันนี้อยู่นะ
อืม
ถูก
เอ๊ะคุณอรรถ
อืม
ไหมเพราะเพราะเพราะฉะนั้น
วิทย์คะ ค่ะ เชิญค่ะเชิญ
มันก็คือความมันคือความ อะไรที่มันถล่มไปแล้วเราเข้าใจแล้วแต่เราต้องเอาข้างหน้าแล้วไงตอนนี้ครับ
แล้วตามข่าวที่ออกมาที่บอกว่าตัวแทนของบริษัทเหล็กจีนเนี่ยยังไม่ได้ยอมรับผลที่ทางสภาเหล็กไปสอบ เขาขอให้เอาไปสอบอีกที่หนึ่งก็คือ อีกจุดหนึ่งเพื่อให้ค่าแลบมันตรงกันค่ะ อันนี้มันคือยังไงคะ
เขาบอกไปสองสองแหละ
ต้องให้ไปสองแลบ
อืม
ก็ตอนตรวจตอนต้นมันตรวจที่ เอ่อมันมันตรวจที่สถาบันเหล็ก
ใช่
แล้วตอนนี้จะให้ไปตรวจสถาบันยานยนต์
อา อุตสาหกรรมยานยนต์
อืม
เออผมว่ามันก็แปลกดีนะเพราะว่าตอนแรกก็คุณตรวจสถาบันเหล็กนะแล้วก็คุณก็ต้องเอาผลสถาบันเหล็กนั่นแหละผมคิดว่าเขาเขาคงกลัว เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วผลมันก็ออกชัดเนี่ยเพราะคราวที่แล้วที่เอาเอาเหล็กที่
ค่ะ
เหล็กที่ได้จาก หน้าสายงาน ที่ถล่มแล้วไปตรวจมันเจอมีปัญหา
ฮะ
ถูกไหมพี่สำราญ
อืม ครับครับ
ค่ะ
และผมไปตรวจคุณก่อนหน้านี้ผมสั่งปิดคุณก็เจอมีปัญหา
ค่ะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นมันชนกันแล้วคือต่อให้คุณบิดไปซ้ายบิดไปขวาตีลังกาอีกทีมันชนกันแล้วครับ
ฮะ ครับ
แต่ตัวเลขมันชนกันแล้วว่าเหล็กของคุณเบอร์นี้มีปัญหาเพราะฉะนั้นผมคิดว่า สิ่งที่เขาต้องช่วยเราในขณะนี้คือความรับผิดชอบของคุณคือต้องส่งข้อมูลมาเอเย่นคุณไปที่ไหน
ค่ะ
เพราะผมจะต้องแจ้งไปยังที่เอเย่นที่ต้องส่งตรงนั้นว่าเฮ้ยตึกนี้นะคุณรีบวิศวกรคุณดูถ้าคุณเสริมแรงได้หรือตึกคุณไม่เป็นไรหรือจะเป็นไงคุณต้องไปดูก่อน
ครับ อืม ตอนตอนนี้เราก็ถือว่าเราก็ปิดชั่วคราวยังไม่ปิดเด็ดขาดใช่ไหมคุณอรรถวิทย์นะจนกว่าอืม
ถูกต้องครับยังเป็นการปิดชั่วคราวครับ
ปิดชั่วคราวกันอยู่นะ
แล้วจะยกระดับขึ้นเมื่อไหร่คะ
ปิดชั่วคราวครับ
ต้องรอผลอะไรออกมา
อืม
ก็ถ้าเกิดเขาถ้าเกิดว่าเขา ถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้ความร่วมมือ
ค่ะ
นะครับแล้วรายการผลิตของเขาเนี่ยมันเป็นภัยต่อ
ครับ
มันเป็นภัยต่อประเทศมันเป็นภัยต่อเรื่องความปลอดภัยของประชาชนก็ปิดถาวร
แล้วท่าทีณตอนนี้ถือว่าเขาให้ความร่วมมือไหมคะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกเนี่ยยังนั่งเถียงอยู่ว่า
ผลตรวจได้มาตรฐานไหมเออ
ไปตรวจสถาบันนั้นไปตรวจสถาบันนี้ผมบอกมันจะไปตรวจอะไรอีกก็คือมันเป็นแล้วหนึ่งแล้วผมตรวจคุณก่อนหน้านี้แล้วหนึ่ง คือถ้าเกิดว่าในมุมกฎหมายถ้ามันรัดนะผมรัดไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับสองนาที
นะครับถ้าถ้าในมุมกฎหมายมันรัดมันจบไปแล้วนี่ก็ตรวจก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มาตรฐานตรวจตรวจอีกทีก็ไม่ได้มาตรฐานคราวนี้
คุณคุณคุณอรรถวิทย์ครับ
อืม
ขอโทษมีสองนาที จะถามภาพรวมนิดหนึ่งตอนนี้เหล็กก็อย่างที่เรารู้กันว่าส่วนแบ่งของ
ครับ
มาจากจีนเนี่ยเยอะมากนะหกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหล็กไทยกำลังขาลงกำลังทรุดทั้งที่มีความสามารถ จะรื้อจะปฏิวัติหรือยกเครื่องยังไงครับกระทรวงอุตสาหกรรมนี่หนึ่งนาที
คือเราเราเราทำไปแล้วนะพี่สำราญเรื่องการ
อ๋อ
ดั้มตลาดที่ผมบอกพี่
อ่า
เราปิดโรงงานเหล็กไปเจ็ดโรง
อ๋อใช่ใช่
ที่ไม่ได้มาตรฐานสิ่งที่จะสิ่งที่เป็นตัวฉีกบอกได้นะในการที่เราอยู่เราจะบอกเขาว่าเฮ้ยอุตสาหกรรมนี้ผมไม่ให้คุณมานะเราพูดอย่างนั้นไม่ได้ไงเพราะการค้าเสรีถูกไหม
ใช่
แต่ถ้าเราบอกว่าเหล็กของคุณไม่ได้มาตรฐานเนี่ย ในขณะที่ในขณะที่เหล็กเดิมในประเทศไทยบริษัทเดิมๆเขาใช้มาตรฐานเขามีอย่างนี้อยู่
อืม
ถ้าคุณไม่ยอมรับมาตรฐานไทยคุณต้องกลับไปทำที่อื่นนะไม่ใช่ที่
อืมอืม
ครับ
ก็ต้องเด็ดขาดแล้วก็แน่นอนประมาณนั้น นะ
ใช่ใช่ครับเราเราเราเดินอยู่แล้วครับพี่สำราญครับตอนนี้ก็
อืม
ผมเนี่ยขอฝากนิดเดียวคือท่าน ท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยนะครับ
ฮะ
สิ่งที่ต้องทำขณะนี้เนี่ยก็คือต้องให้วิศวกรระดับวุฒิที่รับรองตึกสูงแต่ละตึกเนี่ย
ฮะ
นะครับท่านรีบไปตรวจสอบโดยเร็วเพราะว่ามันยังเสริมแรงได้ทัน
อ๋อ
นะครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วเพราะขณะนี้ท่านสังเกตไหมทำไมโรงแรมขนาดใหญ่คอนโดเขาจบแล้วเออโทษที โรงแรมขนาดใหญ่เขาเข้าได้แล้วห้างสรรพสินค้าเข้าได้แล้ว
อืมอืม
พี่รู้ไหมบริษัทดอนเมืองโทเวมีเสาอยู่หกร้อยกว่าต้นเขาใช้เวลาสี่ชั่วโมงตรวจสอบความปลอดภัยแล้วโทเวกลับมาใช้งานได้แต่ทำไมคอนโดบางคอนโดนี่มันยาวนานเหลือเกินคือผมว่ากรุงเทพมหานครต้องเอาให้ชัดแล้วล็อกเวลาเลยว่าต้องตรวจเสร็จภายในกี่โมงคือ
ครับ อืม อ๋อ ครับ ผมว่าผมแนะนำ
คือมันไม่ใช่แค่
ผมแนะนำคุณอรรถวิทย์ได้ไหม
มันไม่ใช่แค่การเปิดสวนสาธารณะให้คนอยู่อะ
ขอแนะนำหน่อยได้ไหมคุณอรรถวิทย์เนี่ยยกหูท่านผู้ว่าชัชชาติเลยจะได้เร็วปุ๊บเดียวจบ
ครับ ก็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 คิดว่าเดี๋ยวยกหูเลยก็ดีเหมือนกันครับ <laughs> เพราะว่าผมกลัวว่าทำไมตึกมัน คือคือระบบการตรวจมันมันช้าเกินไปสำหรับคอนโดอ่ะคือพอหลายเจ้าของมีปัญหาเพราะทำไมเจ้าของเดียวมันเร็วไปหมดเลยเจ้าของเดียวเนี่ยวันเดียวเรียบร้อยเปิดสองวันเปิดใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ โอเคครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยว โอกาสหน้ารบกวนคุยกันใหม่นะครับวันนี้ขอตามนี้ก่อนกราบขอบพระคุณนะครับ
ได้ครับได้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอรรถวิทย์สุวรรณภักดีค่ะ อยากจะสรุปอะไรหน่อยไหมคะ
ก็เดินหน้าจัดระเบียบเหล็กใหม่นะจัดแล้วจัดอีกนะกว่าจะ
อืม คนหลอนไปหมดแล้วเนี่ย
หลอนจริงๆนะ
โอ้
นี่ยิ่งฟังปีหกสามนี่ผมบอกแล้วมันหลอนเหล็กหลอนตอนนี้
ใช่ ค่ะ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันนะครับบ้านหลังใหญ่สิบเจ็ดตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่าหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับราคาสองล้านแปดถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคาสองล้านแปดติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ